สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ อึ้ง อะตอม วอนถึงแตงโม ช่วยให้ความจริงกระจ่าง ก่อนวันนี้พบสารบางอย่าง จากกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ออกมาแถลงข่าวเรื่องคดีของแตงโมนิดาที่ได้มีการบิดเบือนและการสร้างพยานหลักฐานเท็จ ซึ่งงานนี้นั้นทางด้านเพื่อนสนิทอย่างอะตอมสัมพันธภาพก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทันที โดยมีการโพสต์รูปคู่กับแตงโม พร้อมกับระบุข้อความว่ากูดีใจมากที่คนทั้งประเทศยังให้การติดตามคดีของมึงอยู่ และตื่นเต้นเรื่องมึงมาก วันนี้คุณอัจฉริยะพูดและมาแถลงช่วงเวลา 10 โมง กูฟังดูแล้วมันก็มีหลายอย่างที่คนรับผิดชอบเรื่องมึงเขาปฏิบัติแบบไม่ชอบด้วยกฎหมาย และถ้ามันเป็นอย่างที่คลิปเสียงบอกว่ามึงไม่ได้ไปฉี่ที่ท้ายเรือ เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศที่ตามเรื่องนี้ต้องมีการตามต่ออย่างแน่นอน รวมถึงตัวกูด้วย และถ้ามึงรับรู้ได้ ขอให้มึงดลจิตดลใจให้คนที่เขาช่วยมึงหาความจริง และคนที่อยากรู้ความจริง เรื่องมึงได้กระจ่างในเรื่องของมึงนะเพื่อน กูเห็นขามึงแล้ววันนี้เขาถ่ายทอด คิดถึงวันเก่าๆ กูขอให้ความจริงที่ทุกคนพิสูจน์ได้กระจ่างก่อนที่ร่างมึงจะถูกเอาไปเผานะเพื่อน ซึ่งหลังจากที่มีการตรวจพบยาเสียสาวในร่างของ1 ใน 5 คนบนเรือนั้น หนุ่มอะตอมก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกทันที โดยผู้ตรวจการแผ่นดินพบยาเสียสาวแต่ตำรวจไม่พบ ผมตอบทุกท่านที่ถามผมว่าทำไมถึงไม่ไว้วางใจตำรวจชุดนี้ ผมก็บอกทุกท่านที่ถามผมมาผ่านทางโซเชียลเป็นครั้งแรกเลย ว่าผมไม่เคยไว้ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะผมเห็นในคลิปคนที่อยู่บนเรือหน้าแดงพูดเมาๆแบบนั้น ผมตั้งคำถามกับคุณตำรวจที่รับผิดชอบเรื่องเพื่อนผมว่าคุณปล่อยพวกเขากลับบ้านไปได้ยังไง ถ้าเป็นลูกหลานของคุณตกเรือและยังสูญหายหาร่างไม่พบ และคุณเห็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์หน้าแดงและพูดจาแบบนั้น คุณจะปล่อยให้เขากลับบ้านไปหรือไม่ และถ้าเป็นคนที่พวกคุณไม่สนิทและไม่มี connection พวกคุณคงไม่ปล่อยให้เขากลับบ้านไปง่ายๆแน่ๆ แต่หลังจากที่เพื่อนผมตกน้ำไป มาถึงจุดเกิดเหตุตั้ง2 วัน ผมไม่เคยเห็นคนบนเรืออยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุโผล่หน้ามาเลยแม้แต่คนเดียว และนี่เหรอที่พวกคนบนเรือพูดผ่านสื่อนักหนาว่าคุณเป็นเพื่อนรักของแตงโม ผมก็เป็นคนใจนักเลงคนหนึ่งตามที่ได้เข้าใจกัน ผมว่าคนที่อยู่บนเรือนั้นสักแต่พูดครับและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพิ่งหาร่างของผมเจอผมก็คุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่พบร่างเพื่อนของผมเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าเขาเจอกันที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ผมไปถึงก่อนและไปรอเป็นชั่วโมงไปนั่งทานข้าวแต่หลังจากที่ผมสังเกตดูว่ายังไม่เห็นเจ้าหน้าที่มาเลยสักคนหนึ่งก็แปลกใจก็เลยเดินไปถามที่ห้องดับจิตเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่รู้อีกเลยว่าตำรวจสั่งให้กู้ภัยกลับรถบนทางด่วนนำศพของแตงโมไปที่โรงพยาบาลตำรวจและพวกท่านคิดดูนะครับว่าถ้าพวกท่านเป็นผมพวกท่านจะรู้สึกอย่างไรและคิดอย่างไรกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบเรื่องเพื่อนของผม ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ